ครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในวัน จันทร์ช่วงเวลาเย็นๆใกล้มืดแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีในเรื่องของการฝึกเก็บเบสิกพื้นฐานเป็นตอนที่ ตอนที่สามนะครับ เป็นการฝึกแบบเป็น nose in นะครับ วันนี้ผมก็หิ้วฮอมาเหมือนเดิมนะครับ กับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ นะครับ ลำนี้ก็เป็นลำที่เอามาฝึกบินจนถึงบินแบบเป็นระดับ advance ก็ได้หมด ตอบโจทย์ทุกการบินนะครับสำหรับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้ ทุกวันนี้ผมก็เหลือแค่ลำเดียวนะฮะ <laughs> ไม่ได้มีลำอื่นแล้วนะ เหลือแค่ลำนี้ลำเดียว เหลือ เหลือลำนี้แล้ว แล้วก็ยังมีเพื่อนๆทักมาจะขอซื้อต่ออีก ถ้าผมขายลำนี้ไปนี่ผมก็ไม่มีเล่นเลยนะฮะ ก็จบเลยชีวิตก็มีแต่เครื่องบินปีกนะครับ ให้เหลือให้ผมได้เหลือไว้ อ่า เทรนให้กับ สมาชิกที่เป็นมือใหม่ดีกว่าเนาะ นะครับ ถ้าเกิดขายไปก็คงขายได้ไม่กี่พันนะฮะ ก็ประกอบใหม่ทีก็หมื่นกว่าอยู่ดี ก็ เอาไว้บินดีกว่าเนาะ <laughs> วันนี้เรามาเก็บเบสิกพื้นฐานเป็น nose in นะครับ แบบนี้ นะครับ ก็คือหันหัวมาหาตัวบทนี้จะเป็นบทที่ค่อนข้างที่จะยาก นะครับ กว่าเราจะบิน nose nose in ได้เนี่ยก็ใช้เวลา น่าจะหลายเดือนนะครับ แต่ก็ไม่แน่บางคนก็อาจจะมี ประสาทหรือว่าจะมี ความชำนาญไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคน บางคนอาจจะเป็นได้แค่ประมาณเดือนเดียวก็อาจจะเป็นได้เลย บางคนอาจจะใช้เวลาเป็นปีนะครับ ก็แล้วแต่ ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องทำให้ได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเล่นฮอแล้วเนี่ยก็คือทำให้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมีการตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับว่า ผมเป็นมือใหม่เนี่ยผมจะต้อง ฝึกบินพวก เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บพื้นฐานหันหัวเข้าหาตัวก่อนนะครับ ใกล้จะมืดแล้ว ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับกับ JR FORZA สี่ห้าศูนย์ ลำนี้นะครับ ก็ ใช้แบต เป็น สองพันสอง นะครับ สภาพแบตก็สภาพเก่าๆเลยนะฮะก็ใช้บินเครื่องบินปีกด้วยแล้วก็ใช้เล่นฮอได้ด้วยนะครับ สามเซลล์ สองพันสอง เปลี่ยนลำให้ถูกก่อนนะครับ เสียบแบตนะครับ แล้วก็รอเซตตัวนะครับ ครับก็เริ่มกันเลยนะครับ กับการบิน แบบเป็น nose in นะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นเป็น ให้เห็นวิทยุของผมด้วยนะครับ พอเราตั้งขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ หันซ้ายหันขวาเราทำได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เราตั้ง nose in เลยนะครับหันหัวเข้ามาหาตัวเรานะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เลี้ยงให้อยู่ข้างหน้าเราให้ได้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะโยกฮอไปซ้ายไปขวาได้นะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่สุดแสนที่จะยากเลยนะสำหรับมือใหม่ แต่ก็ต้องทำให้ได้ถ้าทำได้เนี่ยเราก็จะไปต่อได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาบิน สาม ดี ก็ได้นะครับสำหรับท่านี้ เราสามารถที่จะบิน hop เดินทาง สวยๆเป็นฮอสเกลก็ได้นะครับถ้าเราตั้ง nose in แบบนี้ได้เอาไปต่อยอดได้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ บินหันซ้ายหันขวานะครับ นะครับโยกไปทางขวาที โยกมาทางซ้ายทีนะครับ นะครับแล้วก็หยุด แล้วก็โยกมาทางขวานะครับย้ายจุดด้วยนะครับ เป็นการย้ายจุดนะครับ อ่าหยุดอยู่ทางขวา แล้วก็โยกมาทางซ้ายทีนะครับทำจนทำให้ได้นะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ยเราไปต่อได้นะครับ จากซ้ายแล้วก็ไปขวา ตอนนี้ลอง ลองเป็นถอยหลังบ้างนะครับ ถอยหลังเป็นสี่เหลี่ยม แต่ก็ตั้งเป็น nose in อยู่ตลอดเวลานะครับ โยกมาทางซ้ายนะครับ หยุดนะครับ เดินหน้านะครับ หยุดนะครับ เดินทางเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คือจะตั้งเป็น nose in เนี่ย เราจะควบคุมให้ฮอมันไปไหนได้หมด ก็คือว่าเราพูดถึงก็เราอ่าเรามีความแม่นยำแล้วนะครับ เนี่ยครับ ช่วงที่เราซ้อมอ่ะเราหาหญ้าหนาๆก็ได้นะครับ หญ้าหนาๆเอาไว้บินนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพลาดร่วงขึ้นมาฮอก็จะได้ไม่ต้องเจ็บหนักนะครับ โยกมาทางขวานะครับ Forza เป็นฮอที่เบานะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปิดรอบแรงมาก สำหรับมือใหม่ที่เอาไปฝึกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะว่ามันดูไม่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเปิดรอบแรงแล้วก็ใช้แบตเป็นแค่สามเซลล์ สองพันสองร้อย เองนะครับ ซึ่งเราใช้เล่นเครื่องบินปีกด้วยก็ได้ แล้วก็ใช้เล่นฮอด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ นะครับ ก็โอเค ตั้ง nose in อย่างนี้ให้ได้นะครับ แล้วเราก็ควบคุมให้ได้ โอเค ก็ลองทำกันดูนะครับ ลงจอดนะครับ ครับ เมื่อกี้ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอพอผมเอาฮอลงมาเนี่ยก็ฝนตกอย่างแรงเลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ ก็เลยต้องรีบขนฮอขึ้นรถมา แล้วก็มาถึงบ้านนะครับ ก็เลยต้องรีบกลับนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปียกนะครับ นี่ก็เปียกนิดนึงแล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบด้วยที่ท่า nose in นะครับ ก็คือหันหัวฮอเนี่ยเข้ามาหาตัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีย้ายจุดซ้ายขวานะครับ เดินทางเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่าก็ให้หัวฮอเนี่ยมันหัน มันหันมาทางเราตลอดนะครับ ก็คือว่าเรา เราไม่ต้องหันไปทางอื่นนะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ยก็คือการควบคุมท่า nose in ของเราเนี่ยก็คือก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวในคราวหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มมาหมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับ ตอนนี้เราจะเอาแปดทิศละ ที่ผ่านมาก็คือหันหางเข้า หันซ้ายหันขวา แต่ว่าในส่วนของคนที่ถนัดขวากับของคนที่ถนัดซ้ายนะครับ มันก็จะรวบรัดมาเป็นตอนเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็ nose in เป็นท่าที่สี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแปดทิศก็หมุนช้าๆกันรอบทิศ พยายามรักษาฮอให้ได้นะครับ พยายามรักษาฮอให้อยู่ในระยะที่แบบว่าเรากำหนดให้ได้นะครับ แล้วเราก็หมุนช้าๆด้วย แล้วก็กันให้ได้ด้วยนะครับ ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่เอ่อก้าวต่อไปกับคนที่เล่น สาม ดี หรือเป็นคนที่เล่นแบบเป็นบินฮอปเดินทางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับการเก็บเบสิกพื้นฐานแบบนี้ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ